หมดปัญหาเสื้อผ้าปลิวตกเวลาลมพัดนะครับผม ตัวนี้ราวตากผ้าสแตนเลสแข็งแรงทนทานครับผม แล้วก็จะมีตะขอนะครับเพื่อป้องกันนะครับบ่ให้เสื้อผ้าของเฮาตกหล่นเวลาลมมาแบบนี้พี่น้องครับ ตัวนี้เป็นราวตากผ้าสแตนเลสมีล้อเลื่อนครับ โครงสร้างแข็งแรง มีฐานมาให้นะครับ ในตัวเลือกก็จะมีสามขนาด ว่าจะเป็น 1.5 เมตร 1.8 เมตร และกว้างสุดที่ 2 เมตร ที่ผมนำมาใช้งานตัวนี้ สินค้าจัดส่งฟรีราคาพันต้นๆ พี่น้องครับ สามารถตั้งตะกร้าตากรองเท้าได้ วางรองเท้าได้นะครับผม เนี่ย ราวแขวนผ้าดีมาก ได้มาสองราวแบบนี้เลยครับผม บ่ว่าจะเป็นตากคอปเปอร์ ผ้าห่มรับหนักได้เยอะจริง ซื้อไปครั้งเดียวใช้งานได้ยาว บ่เป็นสนิมพี่น้องครับ ท่อนสแตนเลสท่อนใหญ่ สินค้าตรงปกดูจากที่รีวิวได้ ผู้ใดที่ว่าตามหาราวตากผ้าสแตนเลสมีล้อเลื่อน ขอแนะนำจากร้านนี้ ซึ่งตัวล้อนะครับ เราสามารถล็อกได้ คือจั่งพี่น้องเอาไปเป็นราวแขวนผ้าในห้อง เราก็ล็อกล้อบ่ให้มันเลื่อนได้เลยนะครับผม ท่อนสแตนเลสท่อนใหญ่ เป็นสแตนเลสแท้ 304 พี่น้องครับ เนี่ย คุ้มค่ามากครับผม ซื้อไปครั้งเดียวใช้งานได้ยาวไปเลย หากพี่น้องตามหาอยู่นะครับ ขอแนะนำจากร้านนี้เลยครับ ราวตากผ้าสแตนเลสมีล้อเลื่อน สินค้าดีมีคุณภาพ เลือกขนาดที่ตะกร้าล่างครับ